ตัวนี้เอาไหมชุดแม่ค้า นี่ อันนี้ไม่มีฟองน้ำ ข้างหลังเป็นยืดๆอย่างนี้ อย่างนี้ ยืดๆ สายตรงนี้เลือกปรับได้ตามใจชอบ จะให้มันเห็นหน้าอกเยอะเห็นหน้าอกน้อยนะคะ ตัวนี้เหมือนจะมีซับในให้นะ นี่มีซับในให้นะคะ อันนี้มีซับในให้ มีป้ายนี่นะ นี่เลยป้ายนี้ เฮ้ยทำไมคอแห้งอย่าง พูดเยอะๆแล้วทำไม ทำไมหูอื้อ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าจะเอา มันไปอยู่ตรงไหนมา เพิ่งเห็นวันนี้แหละ แล้วก็เลยเอามาใส่ไลฟ์ซะเลย ตัวนี้ถ้าจะเอานะคะ เชอรี่เมื่อกี้นะ เชอรี่เมื่อกี้ถ้าจะเอา หนึ่งสามศูนย์ หาชุดใหม่ๆก่อน อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไซส์ M M แหละส่วนใหญ่อะโอ้ยอะไรเข้าตา ตัวนี้ก็ไซส์ M นะ เป็นอย่างนี้ เป็นบานๆอย่างนี้ ฟึบ มีซับในให้ นะคะ มีซับในให้ ตัวนี้ก็ไม่เคยใส่ไม่รู้จะใส่ไปไหน น่าจะใส่ได้แค่ช่วงนี้หรือเปล่า ที่เขาไว้อะไรกัน ตัวนี้ป้ายอะไร หาแล้วไม่เจอ ไม่มีป้ายนะ ตัวนี้เป็นเดรสใส่ทำงานได้นะคะ ใส่ทำงานได้ เราสูงร้อยหกสิบแปด ถ้าทาบดูแล้ว เหนือเข่านะ เหนือเข่า ตัวนี้ถ้าจะเอา มันเป็นผ้าพูดไม่ถูกอ่ะ เหมือนคล้ายๆ สามดี อ่ะ มันนูนๆนะ อืม สวยด้วย ตรงนี้เป็นปักมุก ตัวนี้ถ้าจะเอาหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้เป็นงานเซต หูอื้อ ตัวนี้เป็นงานเซ็ต ป้ายอะไรวะ ให้ให้ไอจีเอ่อ ให้จีมินายอ่านทิ้งและลืม เป็นงานเซ็ตนะคะ สวยมาก ใส่แล้วคือสวยเลย จริงๆ เราก็มีกางเกง กางเกงอย่างนี้ เป็นกางเกงขาม้า นะคะ ไซส์ M ขาม้าไซส์ M นี่ เป็นอย่างนี้ ปุ๊บ นี้ สวยนะ จะใส่ทับในข้างนึงเก๋ๆก็ได้ หรือว่า ปล่อยออก ชิวๆ สบายๆก็ได้ กระเป๋าใช้ได้จริงนะคะ กระเป๋าสองข้างใช้ได้จริง วางได้ และกางเกงก็มีกระเป๋าให้ด้วยสองข้าง ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะ ปุ๊บ เอาวางได้ ตัวนี้ถ้าจะเอา ใส่ได้เด้ ตัวนี้ถ้าจะเอานะคะ ผ้ามันดีอ่ะ มันเป็นงานแบบ มันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรวะ สกรีนเนาะ สวยอะงานสกรีนกุหลาบทั้งตัว กางเกงข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ข้างหน้าเออข้างหน้า ตีเกรดให้ด้วย นี่ตีเกรดให้ เห็นไหม ตัวนี้ถ้าจะเอา หนึ่งเก้าศูนย์ ตัวแรกจะขายสองร้อยเนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์อะพูดไปแล้ว M ไซส์ M หูอื้ออ่ะ จ้าเอ๋ไปไหนมาลูก กินข้าวมาเหรอ หืม กินข้าวมาเหรอ อ่า แล้วก็อันนี้ <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นเซ็ต เซ็ตไซส์ M เป็นผ้าทวิต อันนี้น่ารักใส่แล้วคุณหนูมากเลยนะ ใส่ไปทานข้าวคาเฟ่ได้นะ ตัวนี้ เป็นเซ็ตนะคะกางเกงมีกระเป๋าให้นะ สองข้าง กางเกงมีกระเป๋าให้สองข้าง ไม่มีตำหนิเนอะไม่มีตำหนิ ตัวนี้ ป้ายนาทาชา น่ะป้ายเนี่ย ตัวนี้ถ้าจะเอา กระดุมก็แกะได้นะคะ กระดุมแกะได้ ไม่ได้เย็บติดนะ เออหูอื้ออ่ะ หายเลย จุ๊บไปทีหนึ่งนี่กระดุมแกะได้นะ ทั้งสองเม็ดนะคะ ตัวนี้ถ้าจะเอามันเป็นเซตนะ เซตสองชิ้น งานยังใหม่อยู่เลยนะ ใหม่แบบใหม่จริงๆ ใหม่มากเวอร์ ใหม่ อยู่เลย ตัวนี้ถ้าจะเอาเป็นเซต ฮึบอย่างนี้ <laughs> หันไปเห็นลูกนอน <laughs> ตัวนี้ถ้าจะเอานะคะเป็นมันเป็นเซตสองชิ้นนะ ถ้าจะเอาหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์นะ งานยังสวยยังใหม่อยู่เลย หนึ่งหกศูนย์ คราวที่แล้วอ่ะคุณวันใหม่อ่ะโชคดีมาก ที่ได้เซ็ตสกอตตัวนั้นร้อยยี่ไปอ่ะ ถูกมาก แอบเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าเหมือนตอนนั้นมัน อยากขาย ขายไปแล้ว หนึ่งหกศูนย์นะคะ เดี๋ยวนะคะหาชุดก่อน หาชุดใส่ หาชุดใส่ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นี้ นี่ อย่างนี้ ไซส์ M ป้ายนันนภัสอีกแล้ว อย่างนี้มีกระเป๋าให้สองข้างนะ กระเป๋าสองข้าง ใหม่ใส่ครั้งเดียวซื้อมาใส่ครั้งเดียวจริงๆ มันสวยมากใส่ไปวัดมา ตัวนี้นะคะ ถ้าจะเอา มันเป็นจำสั้นนะจำสั้น ใส่ครั้งเดียวถ้าจะเอา โหเท่าไหร่ดีอ่ะ ใช่นะ ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ไม่มีนะคะ เสื้อผ้าไม่มีตำหนิ ตัวนี้ถ้าจะเอานะคะ นันนภัสไซส์ M ตัวนี้ถ้าจะเอาให้ <laughs> ให้หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่ดี หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ โอ้ตอนแรกจะปล่อยหนึ่งเก้าศูนย์ด้วยนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ไปแล้ว นันนภัสนะคะ นันนภัสหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่นะ สวย ฮิโย โอ้ยห้องใจของแม่ มันเขี้ยวจังเลย มันเขี้ยวจริงๆเลย แล้วก็อันนี้ เป็นเซ็ตไซส์ M อย่างนี้ ข้างหลังเป็นซิปอย่างนี้ เซ็ตกระโปรงนะคะ กระโปรงไม่มีกระเป๋า เป็นอย่างนี้นะ น่ารักมาก ป้าย โบนิก้า โบนิก้านะคะ ชายกระโปรงเขาจะแต่งเป็น เดี๋ยวล่น ตัวนี้นะคะไซส์ M นะป้ายโบนิโบนิก้า โบนิก้า โบนิก้าไซส์ M เป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ น่ารักนะคะ สีฟ้า โบมันโบแกะไม่ได้เหมือน แต่ว่าเอามาผูกเป็นโบได้อันนี้โบมันหลุด ผูกผูกเป็นรูปโบ ตัวนี้ถ้าจะเอานะ ป้ายโบนิก้าไซส์ M นะคะ กระกระโปรง เป็นเซ็ตกระโปรง เซ็ตกระโปรงนะ ถ้าจะเอาตัวนี้ให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์อีกแล้ว หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถูกอะ ถูกจริงๆนะ เราซื้อมาสามบวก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  อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อป้ายนิชานะคะ เสื้อป้ายนิชา มันเป็น detail อันนี้แกะได้เป็นผูกสีม่วงพาสเทลน่ารักมาก ข้างหลังก็จะมีซิปให้นิดหนึ่งเป็นเสื้อ crop นะ นี่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นี่แขนเป็นนี่ แขนเป็นตุ๊กตายืดยืด อย่างนี้ ตัวนี้น่ารักนะ อันนี้จะบอกความตลกให้ คือไปดูไลฟ์เขาขายเสื้อผ้านี่แหละ และแม่ค้าใส่เสื้อตัวนี้ น่ารักมาก ก็เลยบอกว่าเอาเสื้อแม่ค้า แล้วแล้วเขาตอนแรกเขาไม่ปล่อยใช่ไหม เราก็เลยไปคุยกับเขาหลังไมค์ <laughs> บอกว่าอยากได้เสื้อ เขาก็เลยยอมปล่อยให้ เขาบอกเขาเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน <laughs> เอฟมาเลย ยังไม่เคยใส่เหมือนเคยเอามาลองแล้วก็ไม่ได้ใส่ไปไหน น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ